เอาแล้วนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ P Gamer Channel นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับผมใน มายคราฟ เอาชีวิตรอดนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ จุด เอ่อ เท่าไหร่อะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปล่าอาหารกันนะครับ วันนี้เราไม่มีอาหารจะกินเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปล่าอาหารกันครับ เออ จริงด้วย เรามีหินอยู่นี่เนาะ ผมจะไปออกล่าอาหารก่อนนะครับ ตัดไม้ไว้ด้วยก็ดีนะ โอเค อันนี้ ตรงนี้มีแกะนะครับ เก็บขนแกะเอาไว้ด้วยเลย ฮะ แรกๆเราขอฆ่าสัตว์ก่อนก็แล้วกันนะครับ อืม เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บมันไว้ก่อน เก็บมันไว้ด้วยนะฮะ เอา มันน่าจะมี spawner อยู่หรอกนะ ใช่ไหม เออ มันน่าจะมี spawner อยู่นั่น ผมเห็นละ วาร์ปขึ้นมาเลย ขอดู ขอ ขอเนื้อหมูหน่อยนะเจ้าหมู ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแกจริงๆอ่ะ ขอเนื้อหน่อยนะ โอเค ตัวหนึ่งได้สอง นะ อืม หวังว่าแถวนี้จะไม่มีซอมบี้นะ โอเค ตัวหนึ่งได้หมู เนื้อหมูมันตั้งเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ เพื่อไปเอา เดี๋ยวผมจะไปเอาฟักทองมาก่อนนะ เห็น spawner อีกแล้วสิ ไม่ดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ แรกๆเราขอแบบหาแบบเนื้อมาไว้สำหรับการทำอาหารหน่อยนะครับ เพราะว่า เรายังทำฟาร์มไม่ได้ถ้าเรายังไม่มีเหล็กใช่ปะ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ นะครับ มันจะมีเหมืองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำที่ขุดหินมา แต่ว่าผมขอขุดฟักทองก่อนนะครับ อืม โอ้ ได้เมล็ดมาอีกแล้ว เอาละ นี่ โอเค ทำการตัดเอาอันนี้ขุดเอาเมล็ดไปด้วยเลยก็ดี ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ปลูกข้าวไว้ภายภาคหน้านะครับ โอเค ตัดไปเลย ตรงนั้นมีเนื้อไก่ด้วย เอ้ย ตรงนั้นมีไก่ด้วยนะครับ โอเค ตรงนั้นมีไก่ด้วย เราไปเอาไก่กันก่อนนะ โอ้ มีแกะด้วยนะ แป๊บนึงครับ ขอไปเอา อุ๊ย ท่านผู้ชมครับ มีสิ่งที่เรียกว่าไม้กางเขนด้วยครับ ท่านผู้ชมดูครับ แล้วนั่นก็เป็นบั๊กแปลกๆด้วย ดีนะที่ผมไม่ได้เล่นตอนตีสามอ่ะ เออ แม่งเป็นไม้กางเขนด้วย อันนี้ผมไม่ได้ทำจริงๆนะ ผมว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นใน <coughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นในนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะดู YouTube ซะมากกว่านะ เดี๋ยวเราไปทำที่ขุดหินกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาครบคบเพลิงไปด้วย เอาไม้ไปด้วยนะ นี่เอาไม้ไปด้วย เอาสโตน นี่ เก็บสิ่งนี้ไว้นะฮะ เก็บไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเผาเนื้อกันดีกว่านะฮะ มาแกะอันก่อนนะ ผมไปเอาอันนี้มาก่อน เนี่ยได้ละ เอามาให้หมดเลย เราจะทำ <coughs> เอ่อ <coughs> เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาใส่ก่อนนะฮะ อันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้มารอด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเอา เอาไม้ไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไม้เบิร์ดมาปลูกแถวๆบ้านก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ไกลนะฮะ โอเค ปลูก เอ๊ะ ผมปลูกใกล้บ้านเกินไป ปลูกใกล้บ้านเกินไปไม่ดีนะ นี่ ฮึบ ฮึบ เนี่ย ปลูกไว้เลย เราจะได้ไม่ต้องไปตัดไม้ไกลนะฮะ ปลูกไว้ให้มันห่างๆกัน โอเค เรียบร้อยครับ บนนั้นก็ อู้ เป็นอะไรที่สวยงามมากครับท่านผู้ชม ดูสิครับ ว้าว เป็นอุโมงค์ไปเลย น่าจะเป็นที่หลบของพวกซอมบี้เลยพวกนี้แหละนะ โอเค ตรงนั้นมีหมูครับ แต่ว่าเรายังไม่ฆ่านะฮะ ว่าเนื้อเราก็พอจะมี อู้ เรามีเหมืองอยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะ เหมืองตรงนี้ผมขุดไว้ตั้งแต่ part แรกแล้วนี่ เออ ใช่ เหมืองตรงนี้ผมขุดไว้แต่พา ไว้แต่ part แรกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองใกล้ๆบ้านนะฮะ ต้องเอาไม้ไปด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมขอเอาถ่านไปก่อนนะ เหมืองเราจะไม่ลงไกลนะฮะ <laughs> ผมเป็นพวกที่แบบหลงทางง่ายด้วยนะ เดี๋ยวเราขุดไปเยอะเลย เดี๋ยวเราจะทำการแบบหาแกะไว้ด้วยนะคะ จะได้เอาไว้ไปนอนในเหมืองนะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็ เออจริงด้วยมันเหลือแกะอยู่ตัวหนึ่งนี่นะ งั้นเราก็ขอฆ่าไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมืดค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็รีบไปฆ่าเลยดีกว่านะฮะ มันจะได้แบบไม่ต้องอันนี้ไกล เฮ้ยหรือว่าผมจะกลับไปนอนก่อน เออ ผมว่าผมกลับไปนอนก่อนนะครับ มันจะได้ปลอดภัย เอ้ย ปลอดภัย ปลอดภัย ที่เหลือก็แค่รอให้ต้นไม้โตนะฮะ โอ้ แบตใกล้หมดแล้วด้วย ผมว่า อืม รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ โอเค เอาเราสิ เรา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  เปิดหาเลยฟรีๆเลย โอเค นอนครับ เรียบร้อย นอนแล้วนะ <coughs> สักครู่ครับ เวลาสักครู่ครับ ขอเวลาสักครู่ครับ แป๊บนึงครับ อุ้ย เจ็บ แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชม ขอทำธุระก่อนครับ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาเริ่มกันต่อเลย นะฮะ โอเค เตรียมบล็อกไปเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันด้วยนะฮะ นี่เอา pickaxe หินไปด้วย แล้วก็ทำครบครบเพลิงนะฮะ โอเค เอาละครับ เราไปตัดไม้กันดีกว่านะฮะ โอ้ เราได้แกะแล้วครับ แล้วมันสปาวแกะมาแล้ว เราจะทำการฆ่าแกะไปหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ไปทำที่นอนแล้วก็นอนในนั้นเลย นะฮะ ไปตัดต้นไม้ต่อครับ ตัดไม้แบบเงียบๆเนาะอืม เอาไม้ไปเยอะๆครับ เอาไว้ไปทำพวกกล่องครับพวกอะไรพวกนี้นะ ขวานใกล้พังแล้วนะ ก็ขุดไปมันพังเลยนะฮะ มันจะได้แบบใช้คุ้มๆหน่อยนะ โอเค โอ้แหลกมากเลยครับ งั้นก็นะครับมันลงเหมืองเราว่าผมว่าผมเอาไว้ part หน้าดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมไม่สามารถอัดคลิปเกินสิบห้านาทีได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะไม่เข้าเนาะ เก็บเมล็ดพืชมาด้วย โอเค เก็บของครับ ก็นะครับยังไง เอ่อไอเรื่องการลงเหมืองนะครับผมคิดว่าเอาไว้ part หน้าดีกว่านะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมลงเหมืองนะครับเร็วๆนะครับ ก็ <coughs> กดไลค์ subscribe แชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ แล้วก็ <coughs> คอมเมนต์มาด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรนะ โอเคครับ แป๊บนึงครับ กดใช้เวลากดนิดนึง <laughs> เดี๋ยวครับ บ๊ายบายครับ